สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องพี่เมทารอตนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจาก โรแมนแองเจิล นะคะ ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นยังไงแล้ว โรแมนแองเจิล อยากจะให้คำแนะนำอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ โรแมนแองเจิล ค่ะ ขอพี่เมย์สามใบนะคะ ขอคำแนะนำสำหรับความสัมพันธ์ในตอนนี้ของคนที่มาดูคลิปพี่เมย์อยู่ ความสัมพันธ์ตอนนี้ ความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ แล้วเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใบแรกออกมาแล้วนะคะ ใบที่สองแล้วก็ใบที่สามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ โอ้ my god คุณขาฉันดีใจจะออกนอกหน้า ใบแรกนะคะ โรแมนแองเจิล คือบอกว่า wedding ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันจะพัฒนาไปถึงขั้นที่คุณจะได้แต่งงานกับคนคนนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วอีกหนึ่งใบคือออก โรแมน feeling ค่ะ ให้เติมความโรแมนติกแล้วก็ความหวานให้กันและกันนะคะ เพื่ออะไรคะ การพัฒนาความสัมพันธ์มันจะได้ยั่งยืน และมันจะได้ก้าวไปสู่ประตูวิวาห์อย่างที่ไพ่บอกนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วเรามาดูอีกหนึ่ง message นะคะ บอกว่า release your ex นะคะ release your ex คือหมายความว่ายังไงคะ คือการที่เราเคลียร์พลังงานเก่าๆ เคลียร์เรื่องราวเก่าๆนะคะ เขาเรียกว่าให้เรานะคะ เคลียร์สิ่งต่างๆ ที่เป็นสิ่งที่เป็นเอ่อเรื่องราวในอดีตที่มันจะสามารถมาเป็นตัวที่ขัดขวางในการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวเก่าๆหรือคนเก่าๆหรืออะไรที่ติดค้างในใจ เคลียร์ออกไปแล้วทำใจนะคะ ให้พร้อมเตรียมรับกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นแล้วจงมอบความโรแมนติกให้กันและกัน เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเป็นคอมมิตเมนต์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียวนะคะ ค่ะขออวยพรให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ได้แต่งงานเร็วๆ